สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube จ้า สวัสดีตอนเย็นค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ทุกคนมาจ้า กินน้ำแข็งใสจ้าทุกคน น้ำแข็งใส เมื่อวานนี้ลูกสาวสั่งมาให้เนาะ แล้วก็สั่งเป็นน้ำเขียวนะทุกคน แล้วเขาก็แช่ไว้แล้วมันก็กลายเป็นสีนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้กินไอศครีมแล้วอิ่มนะ กินไม่ไหวนะคะ วันนี้ก็เลยมา ลูกสาวกลับแล้วก็ยังเหลือของหวานไว้ให้ในตู้เย็นเนาะทุกคน ก็เลยมากินกันเย็นๆจะได้ชื่นใจ เราก็เลยเติมน้ำแดงลงไปอีกนะจ๊ะทุกคน ในนี้มันก็มีอะไรเม็ดบัวอะไรเนี่ยทุกคน เนี่ยเขาก็กลายสีเป็นสีนี้ละ เม็ดบัว แปะกล้วยทุกคน <laughs> อากาศร้อนมาก ช่วงนี้ทุกคน จะบอกเพื่อนๆว่าเมื่อเช้านี้ลองไลฟ์ดูนะคะ ลองดูอ่ะทุกคน ลองดูเฉยๆเนาะ ก็เดี๋ยววันหลังจะลองทำใหม่นะคะทุกคน ไลฟ์ก็ได้คุยได้ประโยชน์อะไรเยอะแยะ แต่ว่าลบออกไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลองทำใหม่นะคะ อันนี้มะพร้าวเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีเขียวเป็นอะไรละ น้ำแข็งใส่ช่องฟรีซไว้เขากลายเป็นก้อนแบบนี้ แต่ก็เย็นชื่นใจอยู่ คลายร้อนได้นะจ๊ะ ชื่นใจ ลูกสาวสั่งไว้รอบหน้ามานะคะ เขาก็อยากกินเมนูอร่อยของคุณแม่อีกนะจ๊ะ เขาชอบกินต้มจับฉ่ายนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะต้องทำให้เขากินวันไหนเข้ามานะคะ คืออยู่คนเดียวไม่ทำอาหารนะทุกคน ไม่ได้ทำมากนะ เพราะว่าเราลดน้ำหนักแล้วก็จะกินไข่ กินอกไก่ กินอะไรที่มันไม่อ้วนหรือว่าอะไรนะ ไม่ได้ทำอาหารพวกยำพวกอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่กินพวกนี้รสจัดไม่ค่อยได้เนาะ แต่ว่าลูกสาวก็เป็นคนกินรสจัดได้ มีอยู่วันหนึ่งนะคะเพื่อนๆจะเล่าให้ฟังเนาะเรากินขนมจีนนะน้ำยาป่านะคะแล้วก็ใส่พวกกระชายใส่เครื่องอะไร ใส่ลงไปแบบ เผ็ดๆร้อนๆเลยเนาะ แบบแซ่บมากวันนั้นนะคะน้ำยาป่าปลาทูสดด้วยนะทำเสร็จแล้วก็ ใส่พริกลงไปเป็นกำเลยอะไรเนี่ยพอนั้นเราก็มากินนะคะเราก็กินแล้วก็เปิดกล้องแล้วนั่งกินนะทุกคน ปรากฏว่ากินได้ประมาณ 4-5 คำนะโอ้โหทุกคนเชื่อไหม สมุนไพรอะไรพวกนั้นมันร้อนนะ มันก็ตีขึ้นมาตีขึ้นมานะทุกคนทั้งเผ็ดทั้งอะไรนะแสบแบบ โอ้โหทุกคน อยู่คนเดียวนะเกือบจะไม่รอดเลยนะคะเหงื่อเรานี่ออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยแล้วเราก็แบบ โอ้โหต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะแล้วเราจะเป็นลมให้ได้เลยทุกคนมันร้อนแบบมันแน่นขึ้นมาเลยอะ ต้องแบบ เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปอ้วกออกแล้วทุกคน โอ้โหแบบมันตีขึ้นมาแล้วเผ็ดทั้งแสบทั้งร้อนคงใส่แบบว่า เนาะ แต่เราตอนกินมันอร่อยมากเลยแล้วกินไปได้ 4-5 คำเองนะคะแล้วแบบโอ้โห หลังจากนั้น เราก็เจอยาเรามียาอยู่ประจำนะคะยาแก้เขาเรียกอะไรนะ โรคกรดไหลย้อนใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละเราก็กินไป2 ซองนะ แบบชื่ออะไรพาบิคอนหรืออะไรนะทุกคนจำชื่อไม่ได้ ก็กินไป2 ซองนะแล้วก็มานอนหมดแรงตรงโซฟานี่นะ นอนนอนไปแล้วแบบโอ้โห เกือบจะตายนะทุกคนอยู่คนเดียว โอ้โหวันนั้นโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีด้วยนะอินเทอร์เน็ตหลุดนะทุกคน ช่างก็ยังไม่มาซ่อมนะโอ้โห วันนั้นอะ แบบ วินาทีนั้นนะทุกคนเหงื่อออกเหมือนแบบวินาทีคนใกล้ตายมันเป็นอย่างนี้เองเลยต้องเตือนตัวเองไว้ทีนี้นะห้ามกินอาหารเผ็ดกินส้มตำกินอะไรก็ช่างนะก็จะใส่พริก1 เม็ดอะไรนี่นะทุกคนไม่กล้ากินเยอะแล้วค่ะ เห็นแบบน้องๆกินนะเผ็ดๆแซ่บๆน่ะโอ้โหแล้วแบบ อยากกินบ้างจัง ก็ทำนะคะแต่จะลองชิมเนี่ยเจอทุกครั้งเลยเป็นแบบนี้แหละ ทีนี้ก็ต้องกินแบบระวังระวังทุกคนมานี่เฉาก๊วยกินไปคุยกันไปนะทุกคนจะได้แบบเย็นๆสบายเนาะอันนี้น้ำแข็งใสเย็นชื่นใจ เราต้องกินอาหารแบบ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมากแล้วอาหารที่ย่อยยากกินไม่ได้นะคะต้องกินอาหารที่แบบว่าย่อยง่าย กินนมกินเนยกินชีสกินไข่กินอะไรพวกเนี้ยที่ย่อยง่ายกินได้ กินไปคุยกันไปนะจ๊ะทุกคนนี่เม็ดแปะก๊วยอร่อยมากเลย ช้อนมันเล็กต้องจับแบบนี้จับแบบนี้ก็ไม่ได้ ต้องจับแบบนี้นะทุกคน เมื่อเช้าก็ทำไลฟ์สดลองดูก็คุยเรื่องคุณลุงเรื่องอะไรด้วยนะคะก็ลบออกไปแล้ว คุณลุงก็บอกว่าเป็นห่วงหรืออะไรเนี่ย คุณลุงจะดูวันกลับมาไทยอีกอะไรเงี้ยนะคะก็เลยบอกโอ้โหคุณลุงทำงานก่อน เราก็เป็นห่วงนะแกก็บอกว่า เดี๋ยวแกจะลองดูแกจะ <laughs> อยากจะกลับมาอีกแต่ว่าเราก็จะไป แต่ทีนี้มันเป็นช่วงที่ ยุ่งยากนะคะตอนนี้เนาะเรื่อง รัสเซียเรื่องอะไรเนาะที่เขายังรบกันอยู่อ่ะ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปดีไหมหรือจะรอก่อนอะไรอย่างนี้คุณลุงก็บอกถ้านานเนี่ยคุณลุงก็จะมานะทุกคน วันนี้แกก็ทำงานนะคนทำงานต่อกัน2 วันแล้ว อากาศที่นู่นก็หนาวนะคะเยอรมันอากาศหนาวเนาะ ที่บ้านเรา ร้อน เชื่อไหม 5-6 โมงเย็นเนี่ยไปนั่ง ระเบียงข้างบ้านโอ้โหทุกคน จะไปอาบแดดเย็นๆหน่อยหนึ่ง5 โมงเนี่ยแบบร้อนเผาแบบโอ้โห เผาไหม้ ร้อนมากแต่ก็ลงสระว่ายน้ำก็ช่วยคลายร้อนได้เยอะ เดี๋ยววันหลังจะเตรียมตัวแล้วก็จะลอง มาไลฟ์กับเพื่อนๆดูนะคะ ไลฟ์ใหม่ คือแบบว่า ให้มันแบบว่าดู ไม่น่าเบื่อนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบว่ามีเรื่องมาคุยหรือว่ามีอะไรสาระมาฝากอะไรเงี้ยนะคะทุกคนเนาะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะก็ บอกมาได้นะคะ ไลฟ์เกี่ยวกับออกกำลังกายหรือว่า เกี่ยวกับการนวดอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน นวดไมเกรน หรือว่านวดปวดหลังปวดขานวด อะไรนี่นะคะ นวดหน้าอะไรพวกนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเป็นงานที่เราถนัดนะ มันเป็นความรู้ที่ติดตัวเรานะคะเพราะว่าเราทำงานนี้มาหลายปีนะ คนที่มีปัญหาเรื่อง อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ ให้ไลฟ์เรื่องอะไรนะทุกคนก็ บอกมาได้นะคะเพื่อนๆทำอาหารเนี่ยไม่ค่อยเก่งแต่ทำได้แต่ไม่ค่อยเก่ง เพราะอยู่กับสามีอยู่เป็น10 ปีนี่คือ สามีทำอาหารให้ทานตลอดนะคะทุกคน นี่แหละ อาหารฝรั่งนี่ก็จิ้งทำไม่เป็นเลยนะคะเพราะว่าไปทานร้านอาหารประจำเนาะ ทำเองได้นิดนิดหน่อยๆนะทุกคนทำไม่ได้เยอะ ทอดหมูทอดอะไรยังไม่อยากจะเป็นเลยนะแบบของฝรั่งทำไม่เป็น พออยู่ๆวันหนึ่งคุณลุงก็กลับไปอยู่ที่นู่นนะโหบางทีก็อยากกินแต่ทำไม่เป็น จะทำเป็นเฉพาะบางทีที่อาหาร ทางของสวิตจะทำเป็นง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ที่มันไม่ยากจะทำได้ แล้วก็ เป็นคนชอบกินสปาเกตตี้นะ เพื่อนๆเชื่อไหมคุณลุงไม่อยู่ก็ไม่ได้กินเลยนะทุกคน เพราะว่าคุณลุงทำอร่อยแล้วคุณลุงไม่อยู่พอเราทำเองมันไม่อร่อยนะทุกคน รสชาติมันก็ไม่ได้อย่างที่เขาทำ เคยทำให้เด็กๆกินนะเด็กๆบอกโอ้ป้าจะทำอีกเลยเขาบอก เนี่ยค่ะทุกคนก็เลยแบบเป็นคนไม่มีฝีมือในการทำอาหารฝรั่งนะ ทำไม่ค่อยได้ ทำง่ายๆได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะ อร่อยมากทุกคน เย็นชื่นใจ เนี่ยมะพร้าวกลายเป็นสีนี้เพราะว่าเขาใส่น้ำเขียวมากลายเป็นมะพร้าวดำเลย นี่ทุกคน เขาเรียกอะไรอะไรเนี่ยทุกคน อร่อยมาก มันเป็นยาเย็นนะคะทุกคนเนี่ย ลูกสาวบอกกินไหมก็เลยให้เขาสั่งเพราะว่าชอบกินอะไรที่เย็นๆอากาศร้อนเรากินพวกเนี้ยร่างกายเราก็จะเย็นทุกคน อร่อยโอเค ไปก่อนค่ะทุกคนกินไปคุยกันไปนะคะเม้าส์มอย หอยสังนะทุกคนวันหลังจะมาไลฟ์ คุยกับเพื่อนๆใหม่นะคะโอเค ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย